ดูแล้วซื้อเป็น 60 วิกับเอลำปาง สวัสดีครับ
หลวงปู่ทองมาปี 2518 นะครับเหรียญจะต้องเป็นแอ่งกระทะเห็นไหมจะมีสายฝนข้างๆสายฝนคมๆปลายหูขวาจะมีเส้นแตกคมๆครับ2เส้น ลักษณะโค้ดจำให้แม่นยำเป็นโค้ดลักษณะดอกจัน พลิกหลังมาหูเหรียญจะต้องตั้งหูเหรียญตั้งรอยเจาะปิ้นเยอะๆมีเส้นลักษณะตะไบวิ่งตามหลังหูด้วย หอหีบมีเส้นแตก หอหีบมีเส้นแตก มีรอยปลิ้นตามขอบจะเป็นผ้าที่ดูง่าย ขอบตัดจะตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาด ครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาด ทั้งซ้ายและขวาตัดครึ่งแล้วก็ฉีกขาดใครมีสวยๆยินดีรับเช่าครับ
เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ